เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยทำไมวันนี้กูดวงดีจังวะคนดูนนกูรู้สึกว่าผมดวงดีมากเลยนะคนดูดิหนูจะแลกอันนี้เลยไปเว่า oh, ดวงผมหมดแล้วนะคนดูตันนี้ผมใช้หมดแล้วน่าจะหมดลนะคนดูน่าจะหมดแล้สุดไม่ <c oughs> hey! โอเคสวัสดีค่ะวันนี้น้องแพนด้าจะมาสุม่มสกินปืนใหม่ของทางฟรีไฟล์นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะท่านผู้ชมตอนนี้น้องแพนด้าก็จะปิดนะเอ่อรีสตาร์ทเกมใหม่นะคะไปรอดูตอนรีนสตาร์ทเกมใหม่กันเลยค่ะโอเคนี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยุผมก็ได้กดเข้าเกมมาใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมผมจะเป็นคนแรกที่สุ่มได้นะครับสุ่มดูมันอย่างที่สุดทุกสิ่งควรจะเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเไี้ที่ทำมันมสวยยังวะเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าจะเป็นสกินที่เท่าไหร่ของพี่ก็โอ้โห โ้หมาดีมากเลยนะทุกคนสำหรับเอฟเฟกนะครับไปท่านผู้ชมไปสุ่มกันเลยดีกว่าผมจะเป็นคนแรกที่ได้เล่นพีก้าไม่ได้ไดเ,เล่นสิสุม่มพีก้าสุ่มได้ไปไปชมกันเลย <S 1> <S 1> <S 2> <S 2> อ้ยอุ้ยเป็น UMP อะผมพยายามไม่สุ่มต่อขอแค่ทุกคนดูคลิปนี้ก่อนไป โอเคสวัสดีครับทุกผู้ชมสำหรับทีนี้เป็นคลิปสุ่มใช่ไหมล่ะผมจะสุ่มในเมื่อต่อเมื่อทุกคนกดไลค์กดซับสไครต์ให้ผมนะครับถ้าทุกคนไม่กดไลค์ไม่กดซับสไครต์เนี่ยใครที่ไปสุ่มตามผมเนี่ยผมขอให้ไม่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นคำเพอร์ซิจีนะคือตอนนี้ผมไลฟ์สตรีมในโมชีวีนะครับกดเข้าลิงก์ด้านล่าเพื่อมาดูได้เลยนะครับสวัสดีครับบายคลิปนี้เสร็จแล้วใช่ไหมมาสุ่มกันต่อเลย เกินไ,ไปคนดูเฮ้ย,ยได้จริงอะนี่ทำไมได้ง่ายจังวะเฮ้ยมันเกินไปเดี๋ยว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 คนดูมานสก,กินปืนออกมาเยอะจังอนะดูดิออจะเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่วาแบบไม่มีได้ถาวรนี่วาคนดูเฮ้ยด้งให้เกินเอางี้คนดูจะตอบแทนคนดูแล้วกัน ผมไม่สุ่มคนแต่งทีเดียวได้ไหมที่ผมสุ่มไอเทมนี้ไม่ได้ผมจะสุ่มต่อจนกว่าเพชรจะหมดหรือว่าจนกว่าจะได้ชุดสีทองไปชมมาเลยอู้พี่ก็สุ่มได้โคตรง่ายอ่ะบ้าหรือเปล่าไอ้สมโชคอ่าไม่ได้ละอ่าไม่ได้ละเฮ้ยเฮ้ยหน้ากากหมาโคตรง่ายเฮ้ยที่มวันนี้มาดูคุณดวงดีจังวะเฮ้ยเกินไปคนดูมันเกินไปแล้วดวงนี้ดวงผมดีมากอะดีดีจัดจัดอ่ะมันเป็นพวงการที่ผมเปิดคลิปไปเป็นกระเทยหรือเปล่าวะเนี่ย ต้องการอีกแค่3อันนะคุนดูนะต้องการอีกแค่3อันเท่านั้นสำหรับเออ่หน้ากากนะคุนดูนะไปโอ้ลูกแก้วไม่เอาไม่เอาทุกคนผมไม่เอาลูกแก้วผมไม่เอาลูกแก้วนักการอ้บโอ้พลาดอีกแล้วแก,ก้วไปโอ้ไม่ได้เลยขอสี่พันเพชรพอขอใช้ใช้สี่พันเพชรชุดใหญ่ชุดไม่ใช่ชุดใหญ่ชุดลากชุดลากขอแค่สี่พันเพชรโอ้สี่พันเพชรเองโอ้สี่พันเพชรเองโอ้สี่พันเพชรเองโอ้ไม่ได้ละไปโอ้ลูกแก้วอีกแล้วเฮ้ยหน้ากากมาด้วย เรืนักกายแค่อันเดียวคนดูเลยนักกายแค่อันเดียวไปโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โหทำไมวันนี้คุด,ดวงดีจังวะคนดูเพคุณคงรู้สึกผมดวงดีมากเลยนะคนดูดิหนูจะแลกอันนี้เลยไปเนี่ยมาแล้วโอ้ใช้ทันทีไปใช้ทันทีแล้วคนดูเอ,า,อางี้คนดูเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปใช่ไหมผมจะสุ่มทุกอย่างผมจะสุ่มให้ได้ผมได้ทุกชุดเลยเอาสิมาสุ่มก,กันต่อเลยกวางคนดูไป เดินไปก่อนห้าปีมาแล้วลูกแก้วไม่มาไปไปไปนักการโอ้ไม่ได้เออนักการ์ดมานักการ์ดแค่เดียวคุณดูผมขอนักการ์ดแค่เดียวดิจะได้ชุดฟ้าหนึ่งพันเจ็ดร้อยเพย์จะทำเต็มหรือเปล่าเฮ้ยกูไม่ลล์ดวงมาจากไหนเนี่ยว่าดวงดวงกูหมดแล้วคนดูดวงผมหมดแล้วดวงผมหมดแล้วในปีนี้ผมว่าดวงผมหมดแล้วเอ้ยอยากได้ผู้หญิงบ้างว่ะแม่ดีกว่าเอาผู้ชายสีน้ำเงินอะผู้ชายสีน้ำเงินสวย เพราะว่าล้วงผหมดแล้วนะคนดูรูนี่ผมใช้หมดแล้วน่าจะหมดแล้วคนดูน่าจะหมดแล้วเอางี้ไหมคนดูถุ่มอะไรต่อดีวะเฮ้ยนี่มีอะไรมาวะนี่กระเป๋าวางกระเป๋ายินอย่างอะไรนี่เฮ้ยสวยนะไม่ค่อยสวยว่ะคนดูนี่ดีกว่ะนี่สวยนะไปดูหาอะไรร้านค้าดีกว่าคนดูโอเคทุกคนเห็นอะไรในนี้ไหมส่งของขวัญใช่ไหมส่งของขวัญ คนดูอยากได้อะไรในนี้มั่งครับคนดูถ้าคนดูอยากได้อะไรอย่าลืมกดกดไลค์ก่อนกดไลค์กดซับสไคร้และที่สําคัญกระดิ่งนะครับสำหรับคนที่อยากได้หนึ่งคอมเมนต์นะครับผมจะสุ่มแจก5รางวัลน,นะครับคนดูในสตรีมนะครับแต่ว่าถ้าอ่ะผมแจก5อันในคลิปแล้วกันแล้วก็ไปแจก5อันในสตรีมนะครับเสาว์ที่เจอกันนะครับสำหรับการแจกของนะครับคนดู โอเคคนดูผมจะสุ่มให้ได้ชุดในลับกี้เราย่อดีกว่าผมอยากได้พวกเนี้ยคนดูผมอยากได้อย่างเช่นอือยังไงอะเนี่ยชุดอันเนี้ยผมอยากได้อะชุดดำเนี่ยผมไม่มีนะคนดูนะเฮ้ยสุ่มดีกว่าไม่เอาดีกว่าเฮ้ย ทุกคจำวันนี้ได้ไหมทุกคนจำวันนี้ได้ไหมที่คนเติมสุ่มเป็นหมื่นไม่ได้ผู้สุ่มฟรีได้วช้ชเฮ้ยประเทศไทยประเทศไทยรักกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรวะเนี่ยมันวันอะไรของกูวะเนี่ยคนดูเฮ้ยมันบ้าไปแล้วไหนสมชก ้ไปสูบสกินปืนดีกว่าว่ะถ้าแต่กูยังน่าสกินไอ้ปืนอีกกูไม่ใช่คนแล้วคนดูไอ้กูน่าจะเป็นไม่ใช่คนไม่ใช่คนดูจะเป็นมึงเป็นวัวใช่ไหมครับพี่วัวพ่อมึงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนดูไปสุ่มสกินเนยดีกว่ากูยังไม่ได้สกินเลยวะเอคผมรู้สึกว่าผมยังไม่มีมั้ง้ยเลดอายลูกซองเลดอามีไม่มีนี่นี่นี่เลดอานี่ลูกซองเลดอายักแม็กไปซักสูนได้อีกกูไม่ใช่คนอ้าวกูสุ่มได้อีกอะไรวะเนี่ยคนดู อะไรวะกูบ้าไปแล้วเฮ้ยอยากอะไรให้ใครพูดกูก็ได้เลยกูใช้ดวงกูน้ำตาจะไหลอุงดูมันบ้าระบาดพูดอะไรผมก็ได้เลยมันไม่ใช่แล้วนะผมพูดอะไรผมก็ได้เลยอ่ะกูดูกูไม่ใช่คนแล้วกูไม่ใช่คนแล้วอันนี้กูไม่ใช่คนแล้วเฮ้ยไอ้สมโชคกูบ้าไปแล้วเดี๋ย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 ว มันเกินไปนะ่ะเฮ้ยจุคลคอนอะไรผมยังไม่มีวะซื้อด้วยนี่หมดแล้วอะเขาเหลือเกินไปผู้วะโอเควันน,ปปวนี้ผมว่าผมผมโคตรสุดอะไอ้แมด้าแม่งโคตรแบบเขาเรียกว่าอะไรโคตรแบบโคตรมหาดวงอะเอางี้ดีกว่า น่ะผมจะแจกของตามนั้นเลย5รางวัลนะครับถ้าได้หนึ่งกดคอมถ้าอยากได้หนึ่งกดคอมเมนต์กดถูกใจแล้วก็กดซับสไครป์ที่สําคัญกระดิ่งนะคนดูที่สําคัญกระดิ่งเลยมันเอาซักปืนไปคนดูไม่มั่นใจว่ะพวกคุณต้องใจดวงวันนี้ให้หมดอ่ะมันอาจจะมีเทคนิคนะคนดูอาจจะมีเทคนิคคือการสุ่มตอนกลางคืนนะผมจะได้เอคว่ะผมจะสูบเอคนะคนดูนะไอเอคมีนั่นตัวอะไรอ่ะไอเอค์นาะกระเมดเหรอเอานี้ดีกว่าอันนี้สวยกว่า อีกแว่าด้วยถ้าน้ากูได้อีกกูไม่ใช่คนถ้ากูได้เอเคอีกกูไม่ใช่คนแล้วอ่ะแสะดงว่าดวงนั้นหมดแล้วนะคุณดูอีแค่รอยเพชรไปอืมไม่ได้แสดงว่าพอพอ,พอคนดูควรจะพอเฮ้ย <c oughs> นี่ไปดูกูกัดดีกว่าวันนี้ผมได้อะไรมาัางอ่ะคุณดูอันดันบแรกนะครับไปสองเซตนี้เลยนะครับเป็นเซ็ตอ่อ มังกรนะคะมังกรทองี่ผมได้มัสองสีน,นะครับสีสีฟ้ากับสีสีนั่นนะสีสีฟ้ากับสีสีทองนะคะคนดูใจจะวายว่ะเฮียโอเคออดูข้างหมดสกินปืนมาได้ไหนม,มั่งนะครับคนดูสกินอาวุธนะอันดับแรกเลยนะคนดูผมได้น,นอกจางลูกซซงเลสไอ้นะมันเป็นอะไรที่ปบยากมากนะคนดูโอ้โหเอเคได้มังสามสกาวันไทเลย,ลยแล้วเนียแล้วอะไรอีกอะ กูจะเป็นลมกูจะเป็นลมคนดูกูจะเป็นลมกูจ,เป,จเป็นลมจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอีกนาะเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวนึงเดี๋ยวนึงไปดูนี่ผีเข้าซุ่มนี่โอโ้ธ่ไม่ธรรมดาแล้วนี่คนดูเขาสุ่มกันเป็นหมืน่นกูสุ่มกล่องเดียว กิจกรรมอะไรให,ให,ใหม่คนดูดิผมจะไปเล่นนะคนดูนะนี่นี่อันนี่อันนี้อะไรเนี่ยกระดานอะไรเนี่ยไอเหี้ผมจะลองเล่นนะคนดูนะเอาซักใช้ซักส้มขวัญเพชรไปคนดูอันนี้มันคืออะไรอะ่ะอ๋อเอาแรกหรอชุดอันนี้แพ้ไทยอ่ะไม่ยผมอยากได้ชุดอันนี้ว่ะคนดูผมไม่มีมั้งผมมีอันไหนวะผมมีอันนี้ผมมีอันนี้แต่เน,นียน มันโกะมันมีอะไรให้อยูวะเฮ้ยใคาเตะและวใคาเตะได้เฉยอ,อะไรดีวะว่าเขากได้เนี้ยเอาสักมาเบาแบบสองพันเพชรสิบครั้งอะ่ะได้นักกากมานะคุนดูนะอ๋อนักกาก์ดไวกี่แล้วอะไรอีกโอ้กอ็คือไปกินปืนปืนไม่เอาไม่เอาไม่ใช้ดวงของเรงอุ้เยเกยดอะไรมาวะ ผมไม่รู้เลยนะนี่คือผมไม่รู้เลยนะคนดูว่ามัน,ม,นมันต้องใช้อะไรบ้างนะผมไม่รู้นะอีกสักพอพอคนดูอีกสักสองทีพออีกสองสองทีผมจะพอละทีเดียวแล้วมัง้งไปมันเกินไปนะ่ะพูดว่ามันเกินไปปะมันเกินมนุษย์แล้วผมผมได้นี่เท่าไหร่ว้ได้น้กกากาก์นสองได้นี้มาหนึ่งหรอเออได้นี้ไม่ได้หรอได้นี้ไม่ได้นะ ไม่อยากเจ้าให้ได้เลยวะ่ะคนดูไม่เมาอ,มอาดีกว่าไม่เอาให้ได้นะค่ะเบื้องเบื่องเบื่อเบื้อโอเคคุณดูคลิปนี้มันสุดจริงวะ่ะถ้าสุดถ้ามันสุดอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ที่กดไลค์กดช็อปตะไคร้ผมหนุกแล้วก็กดคอมเมนต์ให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่มีอะไรแล้วคนดูขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูจะห้าแสนตะไคร้ชวนกดห้าแสนช็อปไพในเดือนนี้ครึ่งล้านของเราหนึ่งเอ็มือความฝัน